คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมคนที่ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพโดยส่วนใหญ่จึงล้มเหลว เพราะคนโดยทั่วไปค่ะ พอตั้งใจอยากจะลดน้ำหนัก อยากลดน้ำตาล อยากลดไขมันก็อยากที่จะเปลี่ยนตัวเองทีเดียวไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นฉันจะทานอาหารคลีน ฉันจะออกกำลังกาย ฉันจะนอนตั้งแต่3 ทุ่ม ฉันจะกินน้ำวันละ4 ลิตร ฉันจะไม่มีความเครียด แต่ในความเป็นจริงค่ะ คนไข้ของลฎาโดยส่วนใหญ่ เวลามีพฤติกรรมแบบนี้จะทำได้อยู่แค่ประมาณ 5 จนถึง 7 วัน แล้วหลังจากนั้นก็จะท้อแล้วก็ล้มเลิกกลับไปใช้พฤติกรรมแบบเดิม เพราะเกิดภาวะความกดดัน และเมื่อมีภาวะแทรกซ้อนจากโรคที่ตัวเองเป็น ก็จะกลับมาปรึกษาแล้วก็ฮึดขึ้นมาใหม่ ซึ่งในความเป็นจริงค่ะ คนไข้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของลฎา ลฎาจะไม่แนะนำให้ทำแบบนั้น เพราะโดยปกตินิสัยพวกนี้เป็นนิสัยที่เราสั่งสมมาเป็นระยะเวลา 20-30 ปี ไม่สามารถที่เปลี่ยนแปลงได้ภายในระยะเวลาเพียง 1 วันลฎาจะแนะนำให้คนไข้ของลฎามีการปรับพฤติกรรมเพียงทีละ 1 อย่างเท่านั้น โดยเริ่มต้นจากการปรับเรื่องของอาหาร และการปรับอาหารก็ไม่ได้ปรับทุกหมวดหมู่ แต่คุณเชื่อไหมว่าการปรับพฤติกรรมเพียงแค่วันละ 10% ในช่วง 90 วันคุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ 100% โดยที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงสำหรับใครที่สนใจในการปรึกษาเรื่องของสุขภาพ การวางโปรแกรมในการดูแลสุขภาพสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ไขมัน ความดัน โรคหัวใจ โรคมะเร็ง หรือโรคอื่นๆ ที่เป็นโรคไม่ติดเชื้อเรื้อรัง สามารถที่จะแอด ID มาตามที่อยู่ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Dr.Lada's Pharma เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ